เปิดศาสตร์แห่งการบำรุงผิวด้วยน้ำผึ้งป่า สุดยอดอัญมณีจากธรรมชาติ ใหม่ B'Secret Forest Honey Bee Cream ครีมน้ำผึ้งป่าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยสารสกัดจากน้ำผึ้งป่า ต้านสารอนุมูลอิสระ ต้านเชื้อแบคทีเรีย เผยผิวขาวกระจ่างใส ไม่แพ้ง่ายลดเลือนริ้วรอย การันตีด้วยผู้ใช้จากยอดขายกว่า หนึ่ง ล้านกระปุกภายใน สอง เดือน B'Secret Forest Honey Bee Cream ครีมน้ำผึ้งป่าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จบทุกปัญหาผิวเพียง สามร้อยหกสิบ บาท สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ถ้าหากการล้างและมาร์กทำให้คุณต้องเสียเวลาทั้งวันแบบนี้ บอกลาได้เลย ใหม่ B'Secret Golden Honey Ball สบู่กึ่งมาสก์ดีท็อกผิว นวัตกรรมการมาสก์หน้ารูปแบบสบู่ ที่แรกและที่เดียวเท่านั้น ยกระดับการทำความสะอาดผิวหน้าด้วยสบู่ผสมมาสก์ดีท็อกผิวรวดเร็วแบบ ทู in วัน ในครั้งเดียว เพียงกลิ้ง หนืด ยึด มาร์กตบและยืดเบาๆ ทิ้งไว้หนึ่งนาที ถูบนใบหน้าและล้างออก ด้วยคุณสมบัติการยืดเป็นพิเศษ จะช่วยยึดเกาะนำสิ่งสกปรกออกจากชั้นผิว เปิดรับการบำรุงอย่างเต็มที่ ด้วยส่วนผสมจากสารสกัดพิเศษที่มีคุณประโยชน์ต่อผิวกว่า สิบ ชนิด อาทิเช่น สารสกัดจากน้ำผึ้งป่า มีคุณสมบัติช่วยยับยั้งการอักเสบ สมานแผล ชะลอความเสื่อมของเซลล์ ทำให้ผิวหนังมีความอ่อนนุ่ม ยืดหยุ่น ชุ่มชื่น ไม่แพ้ง่าย สารสกัดจากน้ำผึ้งมีคุณสมบัติช่วยปรับเซลล์ผิว ทำให้ผิวดูอ่อนกว่าวัย สารสกัดจากเมือกหอยทาก Snail Extract มีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ขจัดเซลล์ผิวเสื่อมสภาพ ดูดซับสิ่งสกปรกออกจากผิวหนัง เพิ่มความยืดหยุ่นให้แก่เซลล์ผิว สารสกัดจากเปลือกมังคุด มีคุณสมบัติช่วยลดอาการอักเสบของเซลล์ ซึ่งเป็นปัญหาที่ทำให้เกิดสิว คอลลาเจน มีคุณสมบัติซ่อมแซมริ้วรอยลึกบนผิวหนัง ผิวจึงกระชับ ใส และเรียบเนียน กลูตาไทโอน มีคุณสมบัติยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานิน ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดกระ ฝ้า และจุดด่างดำ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากทองคำ ดอกลาเวนเดอร์ วิตามินบี น้ำมันมะกอก น้ำมันมะพร้าว และอื่นๆ ทั้งหมดรวมอยู่ในมาส์กลูกผึ้งก้อนนี้ และเพื่อการเห็นผลที่ชัดเจน ควรใช้ควบคู่กับครีมน้ำผึ้งป่า B'Secret Forest Honey Bee Cream เนื่องจากเป็นสูตรที่คิดค้นสำหรับใช้คู่กัน จะเห็นผลดีที่สุด ใหม่ สบู่กึ่งมาส์ก B'Secret Golden Honey Ball นวัตกรรมเพื่อการทำความสะอาดและดีท็อกผิว บำรุงเต็มรูปแบบในหนึ่งนาที กลิ้งแล้วหนืด ยืดแล้วมาส์ก พิเศษแปดลูกใช้นานหลายเดือนเพียง สามร้อยหกสิบ บาทเท่านั้น เฉลี่ยแล้วถูกและดีกว่าสบู่ทำความสะอาดผิวหน้าทั่วไป อย่างแน่นอน สั่งซื้อได้ที่ คุณคิดว่าครีมกันแดดที่ดีต้องมีลักษณะยังไง ต้องหนาสิ ถึงจะปกปิดสิวของฉันได้ ผสมแป้งเยอะๆ ทาไปจะได้แห้งเลย ไม่ต้องเปลืองแป้ง อุดตันรูขุมขน อึดอัดผิวก็ช่างมันเถอะ ทาเสร็จต้องขาวเลยนะ เพราะผิวดำ อยากให้คิดว่า ผิวขาวตั้งแต่เกิด ถามจริงๆ นั่นคือครีมกันแดดที่ดีเหรอ แล้วเคยถามผิวบ้างไหม ว่าผิวต้องการอะไร เพราะผิวพูดไม่ได้ หยุดทำร้ายผิวด้วยสิ่งที่คิดว่าดีเถอะ ครีมกันแดดที่ดี คือครีมกันแดดที่ใช้ได้ดีในชีวิตจริง เนียนได้และต้องไม่สร้างความอึดอัดให้ผิวด้วย ใหม่ W ทู เอ็ม กันแดดละลายได้จาก B'Secret เพราะเรารู้ว่าผิวต้องการอะไร เรียบเนียน ปกปิด แต่ให้ความสบายผิว เมื่อผิวคุณไม่อึดอัด ผิวคุณจะเปล่งประกายความสวยงามอย่างเป็นธรรมชาติ จึงค้นคว้าผ่านการวิจัย และได้นวัตกรรมใหม่ โดยใช้ส่วนผสมโครงสร้างพื้นฐานจากน้ำผึ้งป่า Honey Foundation ทำให้มีคุณสมบัติ W ทู เอ็ม Whip Matte Mousse กันแดดละลายได้ ให้ความสบายผิวคุณด้วย สาม คุณสมบัติ วิป เบาดุจวิปครีม เรียบเนียนเหมือนผิวธรรมชาติ Matte ให้ look matte ไม่เหนียวเหนอะหนะ เคลือบผิวหมดจด มูส เนื้อสัมผัสเนียนนุ่มแบบมูส อ่อนนุ่มละลายได้ ไม่อึดอัดผิว รวมเป็น W ทู เอ็ม ไม่เหนอะหนะ ไม่อึดอัด สบายผิว เรียบเนียนเป็นธรรมชาติ ปกปิดจุดด่างดำ อำพรางรูขุมขนไม่ให้เกิดการอุดตัน และด้วย เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกจึงปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี หน้าหนาวผิวแห้งเป็นขุยหรอ ก็เอาอยู่ หน้าร้อนเหงื่อออกผิวเหนอะหนะหรอ ก็เอาอยู่ หน้าฝนอากาศชื้น ผิวเปียกหรอ ก็เอาอยู่ มั่นใจทุกเวลา สวยได้ทุกฤดู แดดเมืองไทยจะแรงแค่ไหน หลอดเดียวก็เอาอยู่ ใหม่ W ทู เอ็ม กันแดดละลายได้ สุดยอดนวัตกรรมจาก B'Secret แบรนด์แรกและแบรนด์เดียว ราคาเพียง สามร้อยหกสิบ บาทเท่านั้น สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ